สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของยอดมหาลอยนะคะ เด่นหน้าปกเห็นชัดมากเลยงวดนี้056ค่ะ เด่นหน้าปกงวดที่แล้ว เด่นหน้าปกเขาไม่ค่อยเข้านะคะ ยอดมหาลอย แต่ว่าในเล่มสีสันสวยงามแล้วก็จะติดดีอยู่ หลุดนะคะทั้งบนทั้งล่างเลย ดูแนวทางย้อนหลัง เข้าน้อยมากกว่าหลุดอีก หลุดดีนะหลุดเด่นหน้าปกออก8 6 3หลุดติดกัน 3-4 งวดแล้ว มาดูงวดนี้2 เดือน 1 68นะคะ056แต่แอดจะให้ดูข้างในเล่มเขา สีสันเขาสวยงามแต่คนที่ตามเรื่อยๆก็จะรู้นะคะว่าจะต้องตามหน้าไหนนะคะยอดมหาลอยนะ ฝั่งนี้ก่อนค่ะ คู่เดียวเลิกดีเลขเด่น826ค่ะคู่เดียว26สวยงวดนี้2ตัว รางวัลที่1นะคะตรงนี้21 23 25 26 27งวดที่แล้วหลุดนะคะ ให้40คู่เงินค่ะ คู่เงิน12ชุด ตรงนี้มี60 70 80 90ค่ะ63 73 83 93ค่ะ64 74 84 94ค่ะชุดเดียวค่ะ84ชุดเดียว584นะคะ หลักร้อย1 2 3 5รางวัลที่1 3ตัวตรงนี้ ชุดแจ็คพอตชี้แนะ5ตัวเดียวค่ะข้างล่าง6 5 7 5 7แจ็คพอต9 6 9ค่ะ งวดที่แล้ว12ชุดก็เข้าติดที่ล่างนะคะ21นะ ตรงนี้ก็ให้6ออก36ออก63ก็ถือว่าเข้าแม่นนะคะตรงนี้ก็36นะ ตัวเน้นชุดเดียวของเขาตรงนี้งวดที่แล้วนะคะ ถ้าใครที่ตามดูก็จะรู้ว่า ให้จริง เขาให้จริง แต่งวดนี้ตัวเลขเขาไม่ชนกันเนาะ งวดที่แล้วก็ชนกันงวดนี้ก็ชนกันที่5กับ9ต่อไปเลยหน้าที่2หน้าที่3ค่ะ อาจารย์ศักดิ์สิริค่ะหน้านี้ เด่น0กับ6ค่ะ รางวัลที่1ชนเด่น0 1 2นะคะ เจาะตัวเดียว0นะมี30 50 60 70ค่ะ เลขท้าย2ตัวงวดนี้ชน3 6 7ตัวเดียวให้6ค่ะล่าง มี0 6 4 6 5 6 8 6ดังมากเลยนะ86เนี่ย งวดที่แล้ว ล่างเขาก็ให้2นะคะ ออก2 1เนาะแต่ไม่มี2 1นะคะคู่2ตัว อาจารย์ศักดิ์สิริข้างบนก็ให้2ข้างล่างก็ให้2หน้านี้ค่ะ ยอดมหาลอยรางวัลที่1เด่น8กับ9ค่ะจับตามอง8นะคะ80 82 87 90 92 97เลยค่ะรางวัลเลขท้ายงวดนี้ให้4กับ5ค่ะ ให้4นะคะตัวเดียว4 3 4 6 4 7 5 3 5 6 5 7ค่ะ ถ้าเบิ้ล4 4นะคะ งวดที่แล้วล่างให้1นะคะ2 1ล่างด้วย เข้าตรงๆนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ รางวัลเลขท้าย เลขท้าย2ตัวล่างตรงนี้มี20 50 60นะคะตัวเด่น มี68ติดมาด้วยแต่ไม่วงนะ ดีเด่น20 50 60เน้นให้0ค่ะหน้านี้ งวดที่แล้วก็ให้0ก็ให้0เหมือนกันค่ะงวดที่แล้วหน้านี้ มี31แล้วไม่มี21ค่ะ ตัวน่าจะ เกือบจะเดียวกันแล้วนะ หน้านี้อาจารย์ศรีประจักษ์ค่ะตัวเดียว4นะคะคู่เดียว64ค่ะ ชุดเดียว564ค่ะ อาจารย์ดร.ชาวรางวัล1เม็ดเดียว86ค่ะ8มาชัวร์386 786งวดที่แล้วดร.ชาวไม่เข้านะคะให้เด่น7นะคะ อ้าวประมาณนี้ค่ะ ท้ายเล่มของยอดมหาลอยงวดนี้ จารย์ดวงพินิจชนเด่น468เม็ดเดียวคู่เดียว60ตรงนี้3ตัว360 560อาจารย์หนูตะวัน สูตรสะสมสูตรรางวัลที่1สูตรเด่นหลัก10หลักหน่วย จบการบรรยายหนังสือยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ